ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอา พระเนื้อหยกกำไรหยกนะครับกำไรหยกพระหยกเนื้อหยกแท้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ผมได้นำพระหยกแท้ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ ขอประทานอภัยนี่นะครับ พระชุดนี้นะครับ อย่างกำไรวงนี้นะครับ เป็นกำไรหยกจากประเทศจีนนะหยกแท้นะครับ ผ่านการพิสูจน์ว่ามีใบเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับหยกทุกวงนะครับ เป็นหยกเขียวนะครับ ครับ หยกทุกวงนะครับ นี่หยกแดงนะครับ ผ่านใบเซอร์เรียบร้อยแล้วครับ นี่หยกครับ นี่กำไร สีทองทองปลาไหลกำไรเงินกำไรทองนะสีทองทองปลาไหลแม่เหล็กดูดติดนะครับ มีพลังนะครับทำด้วยเหล็กไหลนะครับ กำไรชุดนี้ก็นี่เป็น นะ เป็นรูปประคำหยกจากสมเด็จโตนะครับรูปประคำหยก รูพระชุดนี้แล้วเขาจะเขียนว่าประดับอัญมณีไว้เขียนว่ามั่งมีสีสุขอะไรประเภทนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ นี่เป็นพระหยกครับหยกแดงทำด้วยหยกแดง ฝังด้วยลายดอก พิกุลนี่เป็นทองคำนะครับ เป็นหยกแท้นะครับ นี่เหมือนกันเป็นหยกเขียวนะครับ หยกเขียวจอมจักรพรรดิครับฝังดอกที่ลายดอกพิกุลที่ขึ้นตรงหน้าพระนี่เป็นทองคำนะครับ เป็นทองคำแท้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นทองคำแท้นะครับ อย่างแหวนนะครับแหวนผมมีมากมายนะครับ อะไรหยกแหวนหยกผมมีมากมาย รูปประคำผมมีมากมาย เป็นหยกแท้นะครับ ผ่านการพิสูจน์มีใบเซอร์รับรองเรียบร้อยแล้วพระทุกองค์นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นะ เป็นพระหยกแท้ทั้งหมดนะครับ กำไรหยกนี่หายากมากครับ เป็นหยกแดงนะครับ นี่ก็เช่นกันครับ หายาก มากอย่างแหวนนะครับ แหวนมีมากมายนะครับ ท่านผู้ชม เป็นแหวนหยกแท้ ในมือผมก็มีนะครับ เป็นแหวนของสมเด็จโตนะครับ ดูนะครับ มากมายนะครับ กำไรวงนี้สวยมากครับ มีคู่นะครับ มีหนึ่งคู่ ผมมอบให้ใครเป็นหนึ่งวงแล้วครับ มีสองคู่นะครับ ยังเหลือวงนี้นะครับ ดูลายมังกรลายอะไร เขาเรียกว่าลาย เครือวันนะครับเครือวันลายจีนนะคนจีนนะครับ แหวนก็ไม่ใช่เช่นกันนะแหวนผมมีหลายอย่าง แบบมีหัวก็มีนะครับ นี่ครับ นี่แบบผู้ชาย หัว เป็นหยกแท้ทุกวงนะครับ ทุกวงเลยนะครับแหวนผมมีประมาณ20-30 วงกำไรหยกผมมีมากมายครับ รูปประคำผมก็มีมากมายแบบนี้นะเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก108นะครับ ถ้าเป็นของสมเด็จโตจะเป็นแบบนี้ครับทำได้สายสิญจน์ได้ดิ แบบนี้ได้ใจนะครับแข็ง ผมผ่านการพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับ แล้วมีใบเซอร์รับรองแล้วทุกองค์นะพระทุกองค์ผมมีใบเซอร์หมดครับ เป็นหยกแท้ทุกองค์นะครับอย่างพิมพ์ไกเซอร์องค์นี้ก็เป็นเนื้อหยกแท้นะครับ ผ่านการพิสูจน์มาหมด อย่างองค์นี้นะครับ เราจะเขียนว่าขวดโต2411นะครับ นี่พิมพ์ แหวกม่านนะครับเป็นพระเนื้อหยกแท้นะครับแผ่นทองแผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นทองคำ 96% นะครับ อย่างทองคำที่เห็นนี่นะครับที่ฝังอยู่นี่เป็นทองคำแท้ทั้งหมดที่เขียนว่าแผ่นทองเขียนว่าขวดโตนี่ครับ นะครับ ก็เป็นแผ่นทองคำแท้นะครับทองคำจริงๆทองคำแท้ๆนะครับมาลงแต่ไว้อย่างพระองค์นี้ผมยังไม่ได้ เสนอนะครับเป็นนี่เป็นพระสมเด็จ เหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนะครับผมมีหลายองค์นะครับเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหล นี่ก็เป็นเหล็กไหลนะครับทำได้เหล็กไหลฝังอัญมณีนะครับองค์นี้นะเป็นเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหล เหล็กไหลมีถึง7 สีนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนะครับ เป็นของเบตโตมีพระรังจะผ่านการพิสูจน์มาเรียบร้อยหมดทุกองค์ครับ ครับนี่ก็เช่นกันนะครับ เราจะเขียนด้านก้นนะครับ เขียนภาษาไทยมั่งมีสีสุขพวก ร่ำรวยเงินทองประเภทนี้นะครับแต่ละองค์นะครับฝังอัญมณีเป็นอัญมณีแท้ทั้งหมด เป็นหยกแท้อัญมณีแท้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยครับวันนี้ฝาก ถ้าใครสนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ 0946204471 ติดต่อทางไลน์ได้ครับเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับนี่เป็น หลังเป็นพระธาตุพนมแต่เป็นหยกแท้ท่านใดสนใจนะครับสนใจผมมีมากมายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ